กระรอกคือสัตว์กินพืช กระรอกเป็นสัตว์ฟันแทะที่มีระบบกระเพาะอาหารลำเดียว โดยมีกระบวนการของการหมักไฮกุดช่วยให้สัตว์สามารถกินอาหารได้ครั้งละน้อยๆ แต่กินได้ตลอดวันและทำให้อยู่รอด ควรกินอาหารที่มีเส้นใยอาหารสูงและปริมาณของโปรตีนในอาหารต่ำ เพราะเป็นสัตว์กระเพาะอาหารลำเดียวหมักไฮกุดกลุ่มหมักเซคอล เช่น กระต่ายและสัตว์ฟันแทะ การได้รับเส้นใยอาหารสูงจะส่งผลดีต่อระบบลำไส้ และดีต่อสุขภาพ ส่งผลให้สุขภาพดีมีอายุที่ยืนยาว ไฟเบอร์เป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากสำหรับการกินอาหารของกระรอก ถ้ากระรอกกินอาหารที่มีเส้นใยอาหารต่ำหรือไม่เพียงพอจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะและระบบทางเดินอาหารได้ ยกตัวอย่างสัตว์ฟันแทะเช่นกระรอกบิน กระต่าย และค่าง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหล่านี้ได้มีการเปิดเผยว่าทางเดินอาหาร มีขนาดความยาว สิบถึงสิบสาม เท่าของความยาวของร่างกาย นี่คือสาเหตุที่ต้องบริโภคอาหารที่มีเส้นใยสูง เพื่อกระบวนการย่อยและเคลื่อนตัวที่ดีของลำไส้ และลักษณะทางเดินอาหารที่ยาวแบบนี้ทำให้กระรอกสามารถกินได้ตลอดทั้งวัน และควรให้กินผักผลไม้ที่มีเส้นใยหรือไฟเบอร์สูง และควรวัดค่าโภชนาการวิตามินต่างๆในผักผลไม้ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วนอย่างสม่ำเสมอ การให้กินอาหารที่มีแป้ง น้ำตาล โปรตีน ฟอสฟอรัส สูงเกินกว่าที่ร่างกายต้องการเป็นประจำจะทำให้ท้องเสียหรือท้องอืดได้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากท่านใดมีคำแนะนำ คำติชม หรือข้อมูลเพิ่มเติมฝากไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ